เห็นบักหลาใส่ชุดเพชรเด้ ต้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อครับผม EP 25 นี่ครับผม ว่าน้องยูริสิได้ใส่ชุดเพชรบ่แน่เด้อครับผม ว่าสิได้ใส่ชุดเพชรอีหลีเด้อครับ รอเลยครับ พี่ลิใส่ชุดเพชรนี่แหละ แม่บูนจะไปเบิ่ง ขอบคุณครับ
มีหยังดีเนาะ ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนี่พี่น้อง อยากจะเบิ่งแล้วเด้ อยากเบิ่งหยังวะติ อยากเบิ่งบักหลายูริใส่ชุดเพชรนะคะ ตามที่ทางค่ายเพิ่นลงเนาะว่าเพิ่นจะออกมาในรูปแบบใดนะพี่น้อง เบิ่ง เห็นบ่ มันเหลื่อมตาแน่เนาะ นี่ เพิ่นบอกว่า โตเกียวบันเทิงศิลป์ ศิลป์ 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 ใส่ชุดเพชรงามนะคะ เพิ่นก็น่าจะเอารูปของแต่ละคนนะคะ มาใส่แต่งใส่ชุดเพชร แต่ว่าเห็นน้องยูรินี่ค่ะ ขอบๆ นี่ ใส่ชุดเพชรสีแดงนะคะพี่น้อง เดี๋ยวก็ต้องรอเบิ่งนะคะ ซึ่งตรงนี้ใน EP นี่คิดว่าน่าจะสวยงาม บ่ว่าจะเป็นนางเอกผู้หญิง น้องสแตมป์ น้องเจนนี่ น้องน้ำตาลนะคะ น่าจะใส่ชุดอันนางเอกหมอลำเนาะ ส่วนผู้ชายก็น่าจะใส่ชุดเพชรนะคะ เป็นพระเอกหมอลำนะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็ใส่ชุดเพชรสีเขียวเลย มาที่นี่มาว่าถึงเรื่องน้องยูริเนาะ สำหรับชุดเพชรนะคะ คืนก่อนที่น้องได้ไลฟ์สดนะคะพี่น้อง น้องก็มีแม่ๆ FC หลายๆ ท่าน หลายๆ คนที่ติดตามค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเนาะ แต่ละ EP ก็จะฮู้แล้วว่าเพิ่นจะนำเสนอเรื่องหยังนะคะ เฮ็ดกิจกรรมแบบใดนะคะ สำหรับเฮ็ดในเป็นวงหมอลำอิหยังประมาณนั้นนะคะ ซึ่งบ่ทันได้เห็นภาพนี้ออกมานะคะ ภาพที่ใส่ชุดเพชรนี่แหละ บาดที่นี่ก็เลย พอน้องไลฟ์คืนก่อนนี่ก็เลยมีแม่ๆ FC นี่คือทักเข้าไปว่า เออ อยากเห็นบักหลาใส่ชุดเพชรแล้วอิหยังประมาณ หนึ่งในหั้นก็มีแม่ตีนะคะ ทักเข้าไปนะคะ คอมเมนต์เข้าไปว่า อยากเห็นบักหลาใส่ชุดเพชรเด้นะคะพี่น้อง เออ น้องอ่านแล้วน้องก็รู้สึกว่าตื่นเต้นคือกันนะคะพี่น้อง น้องก็ตื่นเต้นคือกันว่า เออ ยูริก็อยากใส่ชุดเพชรคือกันครับ บ่เคยใส่จักเทื่อ ก็อยากใส่ อยากฮู้คือกันว่ามันจะหนักบ่ อิหยังประมาณนั้น เหมือนเด็กน้อยตื่นเต้นอยากได้ของ อยากได้อิหยังประมาณนั้นนะคะพี่น้อง ก็เป็นความที่แบบว่ามุมน่ารักน่ารักของน้องนะคะ ถ้าเว้าเรื่องชุดเพชรนี่นะคะ ซึ่งเราก็ต้องคอยลุ้นแล้วก็คอยติดตามเบิ่งนะคะ ว่าน้องใส่ชุดเพชรออกมาแล้ว มันจะเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ กะหลายๆคนแหละว่าใส่ออกมาแล้วคือจั่งครูชินจัง หรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หรือว่าน้องน้ำตาล หรือว่าน้องซีแกรมนี่คือเราเห็นแล้ว ผ่านมาแล้วนะคะ ผ่านมาแล้วว่าเคยเห็นนะคะ จากค่ายเก่าเนาะ ที่เพิ่นได้ใส่นะคะ แต่ว่าถ้าคนอื่นนี่คือเราบ่ทันได้เคยเห็น เพราะว่าหลังจากที่เพิ่นมาตั้งค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนี่คือเป็นของเพิ่นเองนี่คือ ยังบ่ทันเห็นโมเมนต์นี้นะคะพี่น้อง ซึ่งเราก็ต้องคอยติดตามเบิ่งนะคะ ว่าแต่ละคนนี่คือใส่ออกมาแล้วมันจะเป็นแนวใดเนาะ แต่ว่าที่ลุ้นไปกว่าคนอื่นน่ะก็คือน้องยูรินี่แหละ แก้มเพิ่นก็ป่องๆแหน่จักหน่อยอะพี่น้อง แก้มเต็มๆแหน่จักหน่อยนะคะ อันเฮาเคยติดตามน้องต้าวหยองเนาะ ต้าวหยองเพิ่นสิใส่ชุดเพชรนี่รู้สึกว่าหล่อนะพี่น้อง หล่อแล้วก็มันบอกบ่ถูก บรรยายบ่ถูกนะคะพี่น้อง คราวนี้พอมาติดตามน้องยูริแล้วนี่ก็คือแบบว่าลุ้น ก็อยากเห็นคือกัน แต่ว่าในรูปภาพก็เห็นแล้วแหละ เอาอันหน้าน้องยูริไปใส่ชุดเพชร แล้วก็จะมีอีกชุดสีน้ำเงินเนาะพี่น้องเนาะ ที่มีคนเอามาโพสต์นั่นล่ะค่ะพี่น้อง ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นความน่ารักอีกอย่างหนึ่ง ถ้าน้องใส่ชุดเพชรแล้วมันจะออกมาประมาณใดนะคะ แก้มป่องๆ แล้วก็ไปใส่ชุดเพชรนี่มันสิออกมาในรูปแบบใด เฮาเองเฮาก็ตื่นเต้นคือกันค่ะพี่น้อง อยากให้วันที่ 28 นี่เป็นมื้ออื่นได้บ่คะพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศแหน่จักหน่อยนะ ข้างหลังนี่เป็นป่ายางน้อยของเฮานะคะ ซึ่งมันก็ติดกันล่ะค่ะพี่น้อง พื้นที่ติดกันเนาะ ส่วนทางนี้ก็คือเป็นสวนที่เฮาปลูกทีหลังนะคะ ปลูกทีหลัง ต้นนั้นน่าจะประมาณ 3-4 ปีนะคะ ต้นมันก็จะน้อยกว่า แล้วฝั่งทางนี้ก็คือเฮาจะมีปลูกพืชร่วมสวนยางนั่นก็คือไผ่กิมซุงนะคะ ไผ่กิมซุงนี่ ซึ่งตอนแรกๆ แม่ตีเอามาปลูกนี่คือ มีแต่คนหาว่าแม่ตีบ้าเด้ เอาไผ่มาปลูกอันเฮ็ดหยังในสวนยาง ซึ่งยางก็คือเฮาเริ่มใกล้ที่จะได้กรีดแล้ว แม่ตี ช่วงที่แม่ตีเอาไผ่กิมซุงมาปลูกนะคะ ซึ่งเฮาก็ปลูกแถวนะคะ ตรงกลางระหว่างยางนะคะพี่น้อง เฮาก็ปลูกไปเป็นแถวเลยนะคะพี่น้อง แต่ว่าข้อจำกัดของการปลูกไผ่กิมซุงในสวนยางนี่แม่ตีบอกไว้ก่อนสำหรับคนใดที่มีความสนใจที่จะปลูกพืชร่วมสวนยางนะคะ ถามว่าไผ่กิมซุงปลูกเป็นพืชร่วมสวนยางได้บ่ ได้ ซึ่งแม่ตีก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้ว แม่ตีนี่จะเป็นคนที่แบบบ่เชื่อคนง่ายๆนะคะพี่น้อง บ่เชื่อคนง่ายๆคือกัน สำหรับเรื่องการเกษตรนี่ อย่างน้อยได้ลงมือเฮ็ด ได้เจ้าของได้เฮ็ดแล้วมันจะเว้าได้เต็มปากแม่นบ่คะว่ามันถูกหรือมันผิดจั่งใดนะคะ ไผ่กิมซุงนี่ปลูกร่วมสวนยางได้ดีนะคะ แต่ว่าข้อจำกัดก็คือ พยายามสางกอค่ะพี่น้อง สางกอแนวใดบัดนี้ บางคนอาจจะบ่เข้าใจคำว่าสางกอนี่คือเฮาจะเหลือนะคะ คือจั่งจั่งซี้ เยอะเกินไปนะคะ กอหนึ่งนี่มันหลายเกินไป เพราะว่าหน่อมันขึ้นใหม่แล้วมันกินบ่ทันแหมค่ะพี่น้อง มันกินบ่ทันแล้วมันจะเฮ็ดให้ลำต้นมันนี่มันหลายโพด แล้วมันจะปกคลุม แล้วมันจะบางลำนี่คือมันจะขึ้นสูง เพราะว่ามันต้องฟ้าวดิ่งขึ้นเพื่อที่จะหาแสงแดดแม่นบ่คะพี่น้อง เพราะฉะนั้นการสางกอนี่คือเป็นสิ่งสำคัญเลย ถ้าผู้ใดปลูกไผ่ในสวนยางนะคะ ต้องสางกออย่างน้อยให้เหลือแค่สองนะคะ สองต้นแค่นั้นพอนะคะ มันย้อนแสงแหน่จักหน่อยเนาะ ขออนุญาตนะคะ ย้อนแสงหน่อยนิดนึงนะคะ เฮาต้องพยายามสางกอให้มันเหลือแค่กอละแค่สองต้นพอ บ่เกินสามต้นนะคะพี่น้อง อันนี้ก็คือข้อจำกัดในการปลูกไผ่กิมซุงในสวนยางพารา หน่อนี่บ่ต้องพูดถึงเลยนะคะพี่น้อง สำหรับสวนแม่ตีเองนี่คือหน่อใหญ่เลยนะคะ ถ้าช่วงนี้คือมีแต่แจกอย่างเดียว แจกพี่แจกน้อง ถ้าช่วงมันหลายๆนะ บ่ค่อยอยากมีคนกินดอกค่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าช่วงหน้าแล้งนี่คือถ้าจะให้ดีนี่คือเฮ็ดระบบน้ำ ได้กินตลอดทั้งปี เพราะว่าอีกชื่อหนึ่งของเพิ่นก็คือไผ่ตงลืมแล้งแม่นบ่คะ นั่นก็คือหมายถึงว่าไผ่ชนิดนี้สามารถออกได้ตลอดทั้งปีเลย คือจั่งไม้ไผ่น้อย ไม้ไผ่ใหญ่บ้านเฮา ก็คือมันจะออกตามฤดูกาลแม่นบ่คะ ก็คือช่วงนี้แหละ มันจะออกเนาะ ไม้ไผ่น้อยก็มีคือกันค่ะพี่น้อง ข้างเถียงของเฮานะคะ ไม้ไผ่หวานมันก็จะเป็นช่วงของมันนะคะ แต่ว่าสำหรับไผ่กิมซุงนี่คือถ้ามีน้ำช่วงหน้าแล้งนี่จะเป็นอิหยังที่ราคาแพงนะคะพี่น้อง แล้วก็แม่ตีก็มีปลูกสละอินโดนะคะ ในส่วนของสวนน้อยนี่ก็ปลูก สวนใหญ่ก็ปลูกนะคะ สลับกับสวนยางนั่นล่ะค่ะ ก็เป็นอิหยังที่ ถ้าสละอินโดนี่คือช่วงแรกๆที่แม่ตีเอามาปลูกนี่คือ คนที่เพิ่นผ่านไปผ่านมาแล้วเพิ่นเห็น เพิ่นก็จะคิดว่าเป็นต้นปาล์มเนื่องจากว่า บ้านเฮาเป็นภาคอีสานเนาะก็จะบ่ค่อยมีผู้ใดปลูกกันนะคะเพิ่นก็จะบอกว่าอู้ อีนายนี่คือเอาต้นปาล์มมาปลูกในสวนยางเนาะ มันจะได้กินบ่มันจะได้ผลบ่มันจะเป็นหน่วยบ่นะคะซึ่งเขาเจ้าก็บ่ฮู้นะคะว่ามันเป็นสละอินโด หรือแม้กระทั่งณตอนนี้ที่มันได้กินหน่วยแล้วก็ยังมีคำเว้าเด้ค่ะพี่น้องว่าโอ้ เอาอันต้นไผ่เอยเอาสละอินโดเอยมาปลูกในสวนยางมันจะบ่แย่งปุ๋ยกันบ่มันจะบ่งำบ่นะคะ หลายๆคำที่เว้าเลยบางทีเราก็บ่สามารถที่จะไปอธิบาย ได้ ทุกคนทุกคำได้นะคะพี่น้องเราก็ได้แต่ รับฟัง มันอยู่นำกันได้อิหยังก็เห็นละตัวมันก็งามทั้งสองอย่างทั้งยางก็ได้ว่าแต่เราใส่ปุ๋ยให้มันเต็มที่มันก็ได้กิน ทั้งสองอย่างนะคะพี่น้องอันนี้ก็คือซึ่งแม่ตีก็บ่ค่อยมีเวลาได้คุยกับ ไทบ้านคนอื่นอยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้องเพราะว่า ชีวิตประจำวันนี่ก็ งานกลับมาก็เข้าสวนแบบนี้ล่ะค่ะ ก็เป็นอิหยังที่ อีกในแง่มุมหนึ่งเนาะที่อยากเว้าสู่พี่น้องฟังแต่ว่าสำหรับคลิปนี้จริงๆแล้วก็คืออยากมาเว้าเรื่อง EP ที่25นะคะพี่น้องที่จะมาฮอดวันที่28นี่ล่ะค่ะพี่น้องก็จะเป็นเรื่องเนี่ยค่ะหมอลำ โตเกียวบันเทิงศิลป์เพิ่นว่า หัวชื่อเรื่องเพิ่นก็ อยากฟังแล้วอยากให้ฮอดวันที่28ไวๆนะคะมื้อนี้วันที่เท่าไหร่พี่น้อง23บ่ อีก 4-5 มื้อก็ฮอดแล้วนะคะพี่น้องก็ ผู้ใดบ่ทันได้ซื้อตั๋วก็ ซื้อตั๋วเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแม่ตีนี่คือซื้อแล้วเรียบร้อยนะคะเพราะว่าอยากเห็นยูริใส่ชุดเพชรแหม ว่ามันจะเป็นแนวใด ก็จังค่อยลุ้นไปนำกันนะคะว่าน้องจะใส่ชุดเพชรสีใดนะสีแดงสีน้ำเงินหรือสีใดบ่ถ้าตามในปกก็คือเป็นสีแดง แต่ว่า มีคนโพสต์มาก็คือเป็นสีน้ำเงินสีน้ำเงินออกฟ้าๆแหน่จักหน่อยนะคะพี่น้องก็จังค่อยติดตามกันเบิ่งไปเรื่อยๆนะคะวันที่28พ้อกันอยู่หน้าจอเด้อพี่น้องเด้อบ่มีโอกาสที่จะไปเบิ่งอยู่ใน หน้าเวทีก็เบิ่งอยู่หน้าจอนำกันนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเข้ามาเบิ่งคลิปแล้ว อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ตี Channel เด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้กันยาวๆนะคะเฮาสิมาเว้า สู่ฟังเรื่องน้องยูริหรือเรื่องค่าย เรื่องอื่นๆ นะคะ พบปะพูดคุยกันนะคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยในใต้คลิปได้ แม่ตียินดีหลายๆ เลยสำหรับคนใดที่คอมเมนต์มาใต้คลิป มักอ่านนะคะพี่น้อง จะพยายามตอบทุกๆ คอมเมนต์นะคะพี่น้อง ต้องบอกว่าทุกๆ คอมเมนต์ ถ้าบ่ได้ตอบก็อาจจะบางคนส่งสติกเกอร์มา รูปหัวใจ รูปไดโนเสาร์แน่ แม่ตีก็กดหัวใจให้นะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ